เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค สวัสดีค่ะทุกท่าน ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับท่านที่ได้รับโชคกับหมอไก่นะคะ กับเลขเด่นลาวงวดวันจันทร์ที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมา กับเลข ห้าศูนย์ศูนย์ห้า นะ ได้รับโชคกันไป สำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันพุธที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เลขเด่น ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด จับคู่สามตัวเด่น ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง และ เจ็ด ศูนย์ สอง จับคู่สองตัวเด่นบนล่าง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด และ ห้า เจ็ด สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สื่อของคุณนั้นจะมาจากอายุแม่ อายุปัจจุบันถ้าท่านยังอยู่ อายุสุดท้ายถ้าท่านไม่อยู่แล้ว นอกจากนี้ทะเบียนรถที่คุณนั่งในวันเสี่ยงโชค รถส่วนตัวรถรับจ้างรถประจำทาง ก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณนะคะ เสริมดวงของคนวันอาทิตย์ให้ทำดีกับแม่ขอพรแม่ หรือถ้าแม่ไม่อยู่แล้วก็ทำบุญอุทิศบุญให้กับท่าน เลขสลิปเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ เจ็ด สาม หก สอง หนึ่ง ท่านที่เกิดในวันจันทร์ สื่อคุณนั้นจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องที่คุณพักอาศัยในวันเสี่ยงโชค นอกจากนี้หากคุณมีตาไข่ ธูปตาไข่ หรือถ้ามีกุมารก็เลขจากกุมาร ก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณ เสริมดวงคนวันจันทร์ให้ทำบุญกับเด็กหรือโรงพยาบาลเด็ก เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญ ก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันจันทร์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า แปด ท่านที่เกิดในวันอังคาร สื่อของคุณนั้นจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้อง เลขที่ที่คุณอยู่อาศัย เลขที่ร้านค้าที่คุณค้าขาย เลขที่ที่ทำงานที่คุณทำงานอยู่นะคะ ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงทำบุญหรืออุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อน สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอังคาร เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สื่อของคุณนั้นจะมาจากเลขเงินรวมบุญสลิปเงินทำบุญต่างๆ ช่วงนี้ทำบุญกับวัดทำบุญกับโรงพยาบาลเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญ และนอกจากนี้ทะเบียนรถที่เข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชน โดยเฉพาะคันที่เป็นชื่อคุณนะคะ จะเด่นมากๆเลย ทะเบียนคันนั้นให้ตามไว้ สำหรับการเสริมดวงของคนวันพุธกลางวัน ให้ทำบุญลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพ เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญ ก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนพุธกลางวัน ห้า หนึ่ง หก สาม แปด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน สื่อคุณนั้นจะมาจากอายุของพ่อ อายุปัจจุบันถ้าท่านยังอยู่ อายุสุดท้ายถ้าท่านไม่อยู่แล้ว นอกจากนี้หากวันเสี่ยงโชคหากมีบิลค่าน้ำบิลค่าไฟบิลค่าโทรศัพท์แจ้งมาสองตัวท้ายสามตัวท้ายจำนวนเงินที่คุณชำระก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนพุธกลางคืน สี่หนึ่งหกสองศูนย์ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อคุณนั้นจะมาจากสี่ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัท และนอกจากนี้หากมีลูกหลานเด็กเล็กๆ อายุสองขวบสามขวบที่กำลังพูดกำลังซน ถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้ เสริมดวงคนวันพฤหัสให้ทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวหรือไถ่ชีวิตโคกระบือ เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัส หนึ่งเก้าแปดหกสาม ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อคุณนั้นจะมาจากอายุของคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตในช่วงนี้ เลขรถเข็นศพเลขฝาโลงเลขที่ห้องเลขที่เตียงนะคะ เสริมดวงคนวันศุกร์ให้ทำบุญโลงศพทำบุญผ้าห่อศพหรือทำบุญกับมูลนิธิร่วมกตัญญูหรือปอเต็กตึงก็ได้ เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์ หนึ่งสามสองศูนย์แปด ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อคุณนั้นจะมาจากสี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำและนอกจากนี้คนวันเสาร์จะฝันแม่นนะช่วงนี้นะคะฝันถึงใครให้ซื้ออายุคนนั้นฝันถึงรถฝันถึงบ้านฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลยเสริมดวงคนวันเสาร์ให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำถวายค่าน้ำค่าไฟวัดร่วมสร้างห้องน้ำเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์หนึ่งสี่สามแปดเก้า อย่าลืมนะคะเวลาซื้อเก้าก็ต้องซื้อหกซื้อหกก็ต้องซื้อเก้าให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดและเลขเด่นประจำวัน สำหรับท่านที่ชอบดูดวง ชอบการเสี่ยงโชคชอบเรื่องตัวเลขหมอไก่ขอแนะนำแอปพลิเคชัน MThai ซึ่งในแอปนี้มีคำทำนายดวงรายวันเฉพาะบุคคลสีมงคลคำทำนายฝันและการตรวจผลรางวัล ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดลงมือถือได้แล้ววันนี้ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยงควรซื้อตามกำลังที่มีหมอไก่ให้โชคขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่านงวดนี้ขอให้ปังขอให้เฮงขอให้รวยๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ